คุณผู้ชมรู้หรือไม่คะว่าเศษไม้พวกนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราจะพาทุกคนไปทัวร์กันจ้าไปกันเลย สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ OTOP พาทัวร์นะคะ ซึ่งพวกเราจะพาทุกท่านทัวร์ OTOP นครนายกนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกลุ่มประดิษฐ์บ้านเรือนไทยจำลองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยจ้า กลุ่มประดิษฐ์บ้านเรือนไทยจำลองนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สามสอง หมู่ แปด ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาแนะนำให้รู้จักกับประธานกลุ่มกันเลยค่ะ ก็คือคุณพี่ชูชาติจรุงจิตจัญญาจ้า สินค้าชิ้นแรกนะคะ ที่คุณพี่ชูชาตินำมาเสนอพวกเรานะคะ ก็คือตะพดไม้มงคลนะคะ ตะพดไม้มงคลคือไม้ไผ่เปรงซึ่งเป็นไม้ไผ่โบราณที่มีข้อถี่ลำต้นเล็ก สวยงาม เป็นไม้ที่หายาก แล้วก็เป็นไม้ที่เนื้อเหนียวทนทานด้วยนะคะ ซึ่งไม้ตะพดเนี่ยจะมีหัวที่หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวเงิน หัวเหล็ก หัวทองเหลือง หัวทองแดง แล้วก็หัวไม้ ซึ่งหัวไม้จะนิยมใช้พวกไม้ที่เป็นไม้มงคล ไม้งิ้วดำ ไม้พยุงต่างๆ ที่มีความหมายดีๆอะค่ะ และในความเชื่อนะคะว่าคนไทยสมัยก่อนนะคะ ชนชั้นสูงหรือชนชั้นที่เป็นขุนนาง ขุนน้ำแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีไม้ตะพดนี้นะคะอยู่ข้างกาย ก็เป็นการบ่งบอกฐานะ แต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้การใช้ไม้ตะพดเนี่ยน้อยลงแล้วนะคะ แต่ว่าการมีไม้ตะพดไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่ง หนึ่งก็คือได้สิริมงคล สองนะคะ เราก็จะได้ช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรม แล้วก็อนุรักษ์วิถีชีวิตของคนไทยด้วยจ้า อ๋อมัวแต่ชมไม้ตะพดจนเพลินนะคะ จะมาเฉลยกันเลยค่ะจากต้นคลิปนะคะ ที่บอกว่าเศษไม้พวกนี้ทำอะไรได้บ้าง เศษไม้พวกนี้นะคะ ไม่ใช่เศษไม้ธรรมดาค่ะ เป็นไม้สักนะคะนำมาตัดสไลด์เป็นท่อนๆนะคะ แล้วมาประกอบเป็นบ้านเรือนไทยจำลองจ้า จะเห็นได้ว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ พี่เขานั่งประกอบทีละชิ้นทีละชิ้นประกอบไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เป็นหอพระเดี่ยวที่เราเห็นนั่นเองนะคะ ซึ่งพระด้านในคุณพี่ชูชาติบอกว่าเราสามารถเลือกได้ค่ะว่าจะเป็นพระแก้วมรกต พระพุทธโสธร พระพุทธชินราช หรือเป็นพระพิฆเนศก็ได้ สามารถเอาไปตั้งโชว์ หรือว่าตั้งในรถก็ได้นะคะ จัดส่งได้ทั่วประเทศเลยจ้า ซึ่งสินค้าที่ทุกคนเห็นขณะนี้นะคะ ก็จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ทรงไทยค่ะ ซึ่งสามารถเอาไปตั้งโชว์สวยงามได้เอกลักษณ์ความเป็นไทยแล้วยังใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยใช้ได้จริงวัดอุณหภูมิห้องได้จริงๆจ้า สินค้าต่อไปนะคะจะชื่อว่าพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ซึ่งพระคู่บ้านคู่เมืองจะประกอบไปด้วยพระพุทธรูปด้านในนะคะ จะมีอยู่สามองค์ด้วยกันนะคะ ซึ่งคุณพี่นะคะได้อธิบายว่าทั้งสามองค์นี้นะคะ จะประกอบไปด้วยพระแก้วมรกต พระพุทธชินราช และก็พระพุทธโสธรนะคะ ซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรือนไทยเดี่ยวภาคกลางนะคะ เรือนไทยเดี่ยวเหมาะสำหรับการอยู่เป็นครอบครัวเล็กค่ะ มีพ่อมีแม่มีลูกนะคะ การปลูกของเรือนไทยภาคกลางนะคะ ก็จะเป็นยกใต้ถุนสูง รอบๆบ้านก็จะนิยมปลูกกล้วยนะคะ แล้วก็ที่บันไดนะคะ ก็จะมีเป็นโอ่งนะคะ ไว้ล้างเท้าก่อนขึ้นบ้านค่ะ เรือนไทยคู่ภาคกลางนะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายๆกับเรือนไทยเดี่ยวเลย แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเรือนครัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเรือนหนึ่งนะคะสำหรับบ้านที่มีการแต่งงานอย่างเช่นเมื่อก่อนอยู่กันแบบพ่อแม่ลูกนะคะ พอลูกแต่งงานเนี่ยจะมีการขยายเรือนนะคะ ด้วยวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนนะคะ จะเป็นการอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ต่อมาเลยนะคะจะเป็นเรือนไทยคู่ขวางภาคกลาง ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับเรือนไทยคู่ภาคกลาง แต่ว่าเรือนที่เป็นเรือนครัวนะคะ จะวางขวางจากตัวบ้าน ซึ่งทำให้ตัวบ้านนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น ถัดจากตัวบ้านลงมาด้านล่างนะคะ ถ้ามองไปที่ตัวบ้าน ถัดไปด้านซ้ายจะมีเกวียนเล็กๆอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะสะท้อนวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนเลย ที่ไปไหนมาไหนจะขนของก็คือจะใช้เกวียนในการขนนะคะ เรือนคหบดีภาคกลางนะคะ จะสังเกตได้ว่าจะยิ่งใหญ่อลังการ และก็แตกต่างจากเรือนต่างๆที่เรานำเสนอมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ จุดเด่นของเรือนคหบดีภาคกลางก็คือจะมีเรือนนะคะมากกว่าสองเรือนด้วยกันนะคะบ่งบอกถึงสถานะของเจ้าของเรือนอาจจะเป็นขุนนางและก็ชนชั้นสูงต่างๆค่ะ มาต่อกับเรือนไทยคหบดีริมน้ำภาคกลางนะคะ จุดเด่นของเรือนไทยเรือนนี้ก็คือเป็นการจำลองนะคะบ้านของผู้ใหญ่บ้านทองดี จังหวัดสมุทรปราการ จำลองมาแบบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็เป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านด้วยที่เดินทางกันโดยเรือ ใช้อาชีพหาปลาจับปลาโดยการยกยอนะคะ แล้วก็มีวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่พ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย ด้านล่างที่ใต้ถุนนะคะ ก็จะมีครกตำข้าวด้วยเรียกว่าละเอียดยิบเลยค่ะ เรือนไทยภาคอีสานนะคะ จุดที่แตกต่างจากเรือนไทยภาคกลางนะคะ ก็อยู่ที่จั่วบนหลังคานั่นเอง ของภาคอีสานเนี่ยจะมีมุมที่ป้านมากกว่าของภาคกลาง แล้วก็ของภาคกลางเนี่ยเขาจะมีเป็นลายกระหนกเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยก็คือจะไม่มี เน้นการสร้างที่สะดวกสบายแล้วก็เรียบง่ายมากกว่าค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นเรือนไทยภาคเหนือนะคะ จุดเด่นของเรือนไทยภาคเหนือนะคะ ก็จะมีหลังคากาแลนะคะ จะอยู่ด้านบนเป็นลักษณะเด่นของทางภาคเหนือเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากเรือนไทยภาคกลางนะคะ ก็คือจะมีมุมจั่วบนหลังคาที่กว้างมากกว่า แล้วก็หน้าต่างที่น้อยกว่าเรือนไทยภาคกลางค่ะ เอาละค่ะจบกันไปแล้วนะคะกับการแนะนำสินค้าต่างๆที่กลุ่มประดิษฐ์บ้านเรือนไทยจำลอง หากใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าโทรไปหาพี่ปูก็ได้เลยนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ